เอายัง <coughs> ครับ ก็วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับเช้าวัน ช่วงเช้าวันเสาร์นะ ตอนนี้อยู่ ระหว่างสระบุรี ไปลพบุรีนะครับ วันนี้เอารถมาวิ่งทดสอบนะครับกับ แบตลิเทียมของเรานะครับเช้านี้เดินทางจากสมุทรปราการนะครับมุ่งหน้าไป เพชรบูรณ์นะครับแต่ตอนนี้เราแวะ ปั๊มเพื่อจะมาเช็ค อุณหภูมิแบตเตอรี่กันนะครับเราขี่มาเนี่ย อุณหภูมิเป็นยังไงนะครับมา โอเค อุณหภูมิเครื่องอยู่ที่ 89 องศานะครับตัวเครื่องนะครับ กรองน้ำมันเครื่อง 83 ครับฝาครอบ 65 นะครับ ตัวนี้ตัวฝาครอบการอุณหภูมิเราอยู่ที่ 65 องศานะครับ 50 องศาด้านนี้นะ ตัวแบตเรา 42 นะครับ 42 นะครับ นะ 45 ด้านข้างนะครับวัดยากหน่อย 42 ครับ โอเคเดี๋ยวมาวางทางนี้ไม่รู้จะยิงโดนไหม45 45 นะครับ ที่อุณหภูมิเท่านี้ถือว่า เป็นอุณหภูมิ ที่แบตเตอรี่ลิเธียมชอบมากนะครับ40 30 ถึงไม่เกิน 60 องศานะครับเราอยู่ที่ 45 มา กับการเดินทางร่วม100 กว่ากิโลนะครับขับมา วันนี้ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าอุณหภูมิตอนนี้30 31 องศานะ ทำให้แบตเตอรี่เราเนี่ยอุณหภูมิไม่ร้อนนะแต่ว่า ภายในรถเนี่ย โครงสร้างอื่นนะครับ42 57 นะครับ 60 นะครับ ตัวเครื่องเราอ่ะ83 นะครับ นะ ก็ อุณหภูมิโดยรวมในห้องนี้หม้อน้ำอยู่ที่ 73นะครับ พอเปิดฝากระโปรงลมก็โกรกนะอุณหภูมิก็ลดลงแต่ก็โอเคถือว่าแบตเตอรี่เรา อยู่ อุณหภูมิที่เราพยายามใส่ฉนวนกันความร้อนไว้นะ ก็เป็นที่พอใจนะครับสำหรับวันนี้ถ้ามีโอกาส เดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ้ามันร้อนๆนะเราจะเช็คอีกทีหนึ่งทีนี้เรามาดู แรงดันโวลต์หลังจากดับเครื่องไปสัก10 นาทีแล้วแหละ นะ 13.99 เรียกว่าเต็มเปี่ยมเลยครับ 13.99 โวลต์แบบไม่ใช่โวลต์ลอยนะอันนี้เพราะว่ามันเราดับเครื่องมาเกิน10นาทีแล้ว โวลต์ตรงเนี้ยไม่ใช่โวลต์ลอยช่วงชาร์จใหม่ๆนะ 13.99 แบตดีมาก นะโอเคเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็ <coughs> เดินทางมาถึง เพชรบูรณ์แล้วนะครับ ก็ร่วม400กิโลนะครับ400กิโลเมตรการเดินทางด้วย เส้นทางทดสอบแบตเตอรี่ลิเธียม นะเดี๋ยววันนี้เรามาเช็ค อุณหภูมิกันก่อนนะ ยังไม่ทันได้ดับเครื่องนะครับเพิ่งมาถึง นะอันนี้อุณหภูมิของ เครื่องยนต์นะครับ94นะครับ91นะครับ โครงตัวรถ54นะครับ พื้นที่ใกล้เคียง50ตัวแผ่นสะท้อนความร้อน54นะครับ67นะครับ64มาดูที่ตัวแบตเตอรี่เรา42 45นะครับอันนี้คือที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ ตอนแง้มๆหน่อยนึง41นะครับด้านที่อยู่ใกล้ความร้อน47นะครับ โอเค ถือว่าการทำ ไอตัว ฉนวนความร้อนเนี่ย <coughs> ถือว่าผ่านนะครับ ทำให้อุณหภูมิแบตเตอรี่เนี่ย ไม่ได้เกิน60องศา นะครับ ไม่เกิน60องศา เดี๋ยวเรามาดู ตอนนี้ยังไม่ได้ดับเครื่องนะครับว่า โวลต์แบตเตอรี่ที่มันชาร์จอยู่ที่เท่าไหร่ ชาร์จมาที่ 14.2 นะครับ 14.2 ก็คือ ไม่ได้เกินสเปคของแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้เราดูที่ว่ามัน มีกระแสจ่ายเข้าจ่ายออกไหม ก็คือ ไม่มีการชาร์จแล้วนะก็คือไฟเต็มนะครับแบตเตอรี่เนี่ยไฟเต็มเลย นะครับตัวเลข 00 นะครับ โอเค สำหรับ แบตเตอรี่ลิเธียมลูกแรก ถือว่า ใช้งานได้ นะสำหรับผมก็คือผม happy แล้วผ่าน เอาไว้รถคันต่อไป โอเค